สวัสดีครับ พี่น้องเอฟซี เอกพลฟาร์ม หรือว่าสมพรฟาร์มนะครับ ผมบ่ได้เฮ็ดคลิปอัปเดตสวนผมมาหลายมื้อแล้ว มื้อนี้ก็เลยมีโอกาสได้มาบันทึกแล้วก็มานั่งตัดคลิป คิดอิหยังเพลินๆไป เออว่ะ ผมบ่ได้เฮ็ดคลิปอัปเดตสวน อัปเดตบ่อกุ้งที่ผมเฮ็ดโครงการไว้ตั้งแต่ต้นปีเนาะ ก็ถึงบอกว่าต้นปีมกราเนาะ ผมนับตั้งแต่วันที่ 1 มกรา 68 จนมื้อนี้วันที่ 18 พฤศจิกา ก็เข้าเดือนที่ 11 แม่นครับ ธันวานี่ครบรอบปีหนึ่งพอดี ผมก็เลยอยากอัปเดตแล้วก็แจ้งให้กับพี่น้องเอฟซี หรือว่าพี่น้องบ้านเราผู้ที่สนใจอยากสร้างแหล่งอาหารให้กับครอบครัว หรือว่าเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้ง เฮ็ดไร่นาสวนผสม เปลี่ยนจากนาข้าวมาเฮ็ดสวนผสม มีกิน มีอาหารการกินอยู่ตลอดปีตลอดชาติ โดยที่บ่ต้องไปตลาด สามารถผลิตอาหารเอง อาจจะมีกุ้งฝอย กุ้งก้ามกราม นิลตะเพียนนะครับ ที่ผมเฮ็ดไว้นะ ซึ่งก่อนหน้าเนี้ยผมต่อสู้กับเรื่องแบบนี้มาก็พอสมควรอยู่ ว่ามื้อใดแม่กับพ่อสิเปิดใจให้ผม จนกระทั่งเหตุการณ์ที่บ่คาดคิดเกิดขึ้น นั่นก็คือผมจะเว้าเสมอเลยว่า ผมน่ะสูญเสียน้องชายไปเมื่อปีที่แล้ววันที่ 17 ตุลาคมเนาะ ก็ครบรอบ 1 ปีพอดี แล้วก็มื้อวานนี่วันที่ 17 นี่เป็น 1 เดือนเนาะ 1 ปี 1 เดือน ก็พ่อกับแม่ก็เปิดใจให้ผมได้กล้าตัดสินใจได้เฮ็ดอิหยังหลายๆขึ้นในเรื่องของความเป็นผู้ใหญ่ ความคิดความอ่านเราโต เพิ่นก็ยอมเสียผืนนาให้ผมได้เฮ็ดแนวอยู่แนวกินให้เพิ่นได้กิน ได้กินนั่นล่ะไป เอาตรงๆ ผมบ่ได้เน้นว่าผมจะขายเดะ แต่สิ่งที่มันเกินเป้าก็คือมันได้ขาย ก็เลยว่าได้ต่อยอด แล้วปีนี้สิ้นปี 68 ไปหา 69 นี่ ทางพ่อตาเจ๊กเนี่ย เพิ่นก็ได้ดันจะขยายบ่อให้อีกสองบ่อ ผมก็เลยว่ามีกำลังใจในการต่อสู้ ในการสู้กับงาน สู้กับงวดรถงวดรา จนว่ามันจะเบิดงวด แล้วก็สิ่งที่ผมเฮ็ดไว้เนาะ ผมก็ซื้อพันธุ์ผลไม้ต่างๆไปปลูกนี่ มันก็เป็นหมากเป็นหน่วยแล้ว ภายในระยะเวลา 8 ถึง 9 เดือนนี่ ผมก็มีความสุขหลายพี่น้อง แล้วก็ให้เบิ่ง ให้เบิ่งกุ้งไปนำกันกับการบรรยายของผมนี่แหละว่า นี่ล่ะกุ้งที่ผมเลี้ยงไว้ นี่คือลูกกุ้งนะครับ ลูกกุ้งก้ามกรามนะครับ ไซส์นี้ตัวละ 5 บาทนะครับ ซึ่งกุ้งก้ามกรามนี่มันสามารถออกลูกขยายพันธุ์เองได้นะครับผม อิงจากบ่อผมนี่แหละครับ บ่ได้ไปเบิ่งผู้ใดเลย อาศัยว่าถามหมู่ที่เขาเลี้ยงกุ้งอยู่ทางแปดริ้วนำ ผมเคยมีหมู่อยู่ฉะเชิงเทรา เพิ่นเป็นเกษตรกรเลี้ยงกุ้งอยู่แล้ว ก็ได้ความรู้ตัวนี้มา โดยที่ผมจะบ่ไปเปิดเผยให้ผู้ใดฟังดอก นี่คือเป็นการตัดสินใจเลี้ยงกุ้งของผมครั้งแรก แล้วก็บ่ได้บอกว่าประสบความสำเร็จเดะ เพียงแต่ว่าเรามีอาหาร มีกุ้งก้ามกรามไว้ท่ากินเองนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะเฮ็ดเป็นพาร์ทๆ ไปนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับนะ ฝากกดไลก์กดแชร์แหน่เด้อพี่น้อง แล้วพบกันในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ